ครับเป็นเรื่องของท่านรัฐมนตรีว่าการของกระทรวงพมนะครับลงพื้นที่ที่จังหวัดสงขลานะครับก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่จังหวัดสงขลามอบนโยบายแก้ไขปัญหากลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติภาวะโลกร้อนครับและการขับเคลื่อนศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติครับ ที่โรงแรมคริสตัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพมครับพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาปลัดกระทรวงและก็ผู้บริหารลงพื้นที่เปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้ตามบทบาทภารกิจของกระทรวงพมครับโดยมีนายสเวชเพชรนุยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเนี่ยแหละข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดของกระทรวงพมเข้ารวมนั่นเองครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และคณะค่ะ ก็ได้รับฟังคำกล่าวรายงานโครงการ แล้วก็รายงานสถานการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลาในรอบ4 ปีที่ผ่านมา ซึ่งก็พบว่าภัยพิบัติที่เกิดขึ้นค่ะ จะเป็นอุทกภัยกับดินล้มเนี่ยนะซึ่งถือเป็นปัญหาด้านสาธารณภัยที่สำคัญของจังหวัดสงขลาโอกาสนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ได้มอบนโยบายแก้ไขปัญหากลุ่มเปราะบาง จากภัยพิบัติภาวะโลกร้อนค่ะ แล้วก็การขับเคลื่อนศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางภัยจากภัยพิบัติ โดยได้กำหนดโครงการเรือธง9โครงการค่ะ เพื่อเป็นขานงัดในการพัฒนาบทบาทของกระทรวงพมให้มีการทำงานในลักษณะเชิงรุก โดยจัดทำแผนการจัดการผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติต่อกลุ่มเปราะบาง เป็นหนึ่งในโครงการเรือธงค่ะ พอมีคำสั่งตั้งศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติ แล้วก็แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนศูนย์ค่ะ
ครับสำหรับแนวทางในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับได้เน้นย้ำให้พม.จังหวัดสงขลานี่ดำเนินการตามบทบาทของหน่วยงานใน 5 ประเด็นหลักๆของเจ้าหน่วยก็คือการเสริมสร้างเครือข่ายการสนับสนุนงานสังคมสงเคราะห์การวางแผนฟื้นฟูด้านสังคมและการจิตใจการจัดกิจกรรมด้านสังคมสงเคราะห์เพื่อที่จะฟื้นฟูในศูนย์เตพักพิงชั่วคราวและการรับผิดชอบเตรียมพร้อมการบริหารศูนย์พักพิงให้เป็นระบบนะครับจากนั้นก็ได้รวมกันรับฟังการนำเสนอสถานการณ์ภัยพิบัติที่สอดคล้องกับกลุ่มเปราะบาง14จังหวัดภาคใต้ครับแผนที่ภัยพิบัติระบบงานรองรับภัยพิบัติและการรวมถึงข้อสรุปจากการดำเนินงานที่ผ่านมาด้วยนะครับก่อนที่จะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้พัฒนาสตรีและก็ครอบครัวภาคใต้ของจังหวัดสงขลานี่แหละที่อำเภอรัตภูมิต่อในวันบ่ายของเรกว่านั่นเองครับ
ค่ะ นี่นะคะก็จะมีการตั้งศูนย์บริหารการดูแลกลุ่มเปราะบางจากภัยพิบัติ แล้วก็มีการแต่งตั้งคณะทำงานตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาตั้งศูนย์ขึ้นมาแล้วคนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะก็จะได้ไปติดต่อขอรับการช่วยเหลือต่างๆ
ใช่แล้วครับ ได้ตีนี้เลย นะครับอย่างที่บอกไปว่าบ้านเรานี่ปัญหาภัยพิบัติหลักๆก็คือน้ำท่วมกับดินสไลด์
ดินล้มมั่ง
นะครับดังนั้นเนี่ยพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงนี้นะฝนเริ่มมาแล้ว